ครับ เป็นในเรื่องของการเลี้ยงไส้เดือนทำปุ๋ยจากธรรมชาตินะครับ ก็มีผู้ดูแลก็คือนายธนงศักดิ์กาปินะนะครับ การเตรียมก็คือมีกล่องพลาสติกนะครับ แล้วก็เจาะรูประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ รูด้วยกันนะครับ หลังจากนั้นก็เตรียมดินนะครับ ก็เตรียมดิน สามกิโลนะครับ ขี้วัว หนึ่งกิโล และก็เศษใบไม้หรืออื่นๆที่มี หนึ่งถึงสอง กิโลนะครับ แล้วก็อัตราส่วนตรงนี้ก็จำนวนเท่ากับ หนึ่ง ชั้นนะครับ แล้วก็ผสมให้เข้ากันแบบนี้นะครับ แล้วก็นำไปใส่ในกระบะนะครับ นำใส่ในกระบะแล้วก็รดน้ำให้ชื้นนะครับ หลังจากนั้นก็นำมาใส่ในกล่องพลาสติกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เริ่มทำการรดน้ำให้อาหารนะครับ ก็จะเป็นพวกผักผลไม้ต่างๆนะครับ หลังจากนั้นก็จะได้ลูกรุ่นลูกนะครับที่เกิดขึ้นนะครับ มากมายเลยนะครับ ที่เห็นก็จะอายุประมาณ สาม เดือนก็จะมีรุ่นลูกขึ้นมาเต็มอย่างนี้เลยนะครับ ครับ จะเห็นได้ว่าอาหารที่เรานำมาเลี้ยงก็จะเป็นพวกผลไม้หรือผักต่างๆที่เรามีในพื้นบ้านนะครับ เลี้ยงแบบง่ายๆ แล้วก็ทุกสองสัปดาห์เราก็ทำการรดน้ำให้ความชื้นกับไอตัวของที่ดินขี้วัว แล้วก็เศษผัก แล้วก็จะมีการย่อยสลาย มีการกินก็เกิดการขับถ่ายนะครับ ย่อยสลายลงได้นะครับ แล้วก็จะได้น้ำนะครับ ที่อยู่มาในชั้นสุดท้าย มันจะมีสามชั้นด้วยกันนะครับ น้ำก็ค่อยๆหยดลงมาเป็นชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สอง แล้วก็สุดท้ายก็มาเก็บใส่ขวดไว้ เก็บไว้ในที่อุณหภูมิปกตินะครับ แล้วก็เตรียมใช้งานนะครับ จากที่เราเลี้ยงเราก็จะได้ผลผลิตนะครับ แล้วก็ไปใช้ในแปลงเกษตรนะ พอเราใช้ในแปลงเกษตร เช่นเราไปรดผัก เราก็จะใช้อัตราส่วนดังนี้นะครับ คือน้ำไส้เดือน ยี่สิบ ซีซี ต่อน้ำ สิบถึงสิบห้า ลิตรนะครับ แล้วก็ฉีดพ่นทั้งทางใบนะครับ แล้วเขาก็จะให้ผลผลิตสวยงามอย่างที่เราเห็นในภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแตงไทย มะเขือเทศนะครับ ตลอดไปจนถึงผมนี่ผมเลี้ยงในในไม้แขวนนะครับ เป็นเลี้ยงเป็นพืชผักแบบนี้นะครับ สำหรับคนที่ไม่มีที่ดินนะครับ ก็สามารถเลี้ยงได้ น้ำไส้เดือนก็ช่วยเราได้นะครับ ใส่ในกระถางแขวนไว้นะครับ แล้วก็พริกมะเขือทุกอย่างเลยนะครับ มีกินนะครับ แล้วเกิดความสวยงาม ตลอดจนถึงไม้เลื้อยต่างๆนะครับ เช่นตรงนี้ก็เป็นผักที่เป็นไม้เลื้อยก็สวยงามนะครับ จะเห็นสีสันได้ว่ามีความสวยงามมาก หลังจากนั้นพอเราไปใช้ในแปลงเกษตรก็ได้ผลเช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผักอะไรก็ตามนะครับ ที่ได้ ได้ใส่น้ำไส้เดือนลงไป มันก็เป็นเหมือนการเติมธาตุอาหารนั่นเองนะครับ อย่างนี้ผมก็มาลองใช้กับเลี้ยงแบบไฮโดรโปนิกนะครับ ก็เป็นแบบใช้เลี้ยงแบบน้ำ นี่เป็นการทดลองเฉยๆนะครับ แต่สุดท้ายก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีก็คือพืชผักสวยงามมากนะครับ ก็เป็นการพิสูจน์ได้เห็นว่าสามารถเลี้ยงได้ทั้งผักที่อยู่ในแปลงไม้แขวนแล้วก็ระบบน้ำ ก็เป็นบทพิสูจน์ได้ว่าน้ำไส้เดือนก็สามารถที่จะลดรายจ่ายนะครับ แล้วก็ทำให้ผลผลิตทางการเกษตรของท่านเกิดความสวยงาม และที่สำคัญที่สุดนะครับ เกิดการลดรายจ่าย เพราะไส้เดือนเราก็หาเลี้ยงมา ด้วยการใช้เศษใบไม้ใบหญ้าต่างๆ ในการเพาะเลี้ยง เพราะฉะนั้นท่านใดสนใจก็ต่อได้ที่ ศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพราษฎรไทยบริเวณชายแดนเข้ามาเรียนรู้ได้นะครับ โดยเรา เป็นสถานศึกษาโดยมีผู้อำนวยการก็คือนาย พิสิทธิ์วสินทร์ภัทรโภคินเป็นผู้อำนวยการสถานศึกษาตรงนี้นะครับ ท่านใดสนใจก็เข้ามาเรียนรู้นะครับ แล้วก็ผู้ที่จะทำสื่อครั้งนี้ก็คือ นายธนงศักดิ์กัปปินะนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านเข้ามาเรียนรู้ที่ศูนย์เรามากๆนะครับ จะเอาความรู้น้อมนำแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับ ไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับชีวิตประจำวันของคนเรานะครับ